ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Just Jay ค่ะ วันนี้อยู่เกม Black Clover ตื้อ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 อย่างเงี้ย ไม่ได้เล่นเกมนี้นานมาก แต่ว่าเกมนี้นะคะไม่ใช่เวอร์ชันที่เราเคยเล่นกันก่อนหน้านี้นะ อันนี้เป็นเวอร์ชันที่เพิ่งเปิดใน X7 ทุกคน เปิดมาเมื่อไม่นานมานี้เอง น่าจะวันสองวันที่แล้วประมาณนี้นะทุกคน เพิ่งเจก็ได้มาเล่นแล้วก็แบบ คือตอนแรกก็เหมือนจะไม่ชอบนะ แต่เล่นไปเล่นมาชอบซะอย่างนั้นนะ วันนี้เลยจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่ามีอะไรประมาณไหนบ้าง ซึ่งก็มีในส่วนของคูปองให้ด้วยเนาะ 2,000 หยวนนะทุกคน ซึ่ง 2,000 หยวนอะเราเอามาซื้ออะไรก็ได้ เจก็เอามาซื้อพวกแบบพวก pass แล้วก็พวกรางวัลเติมเงินครั้งแรกอะไรเงี้ย เจก็ได้แอสตามาด้วยนะ แล้วก็เหมือนเขาจะมีแจกรายวันด้วย เราจะพามาดูในส่วนของ gameplay นะคะเกม Black Clover ของ F7 กันนั่นเองว่าเป็นอะไรยังไง ถ้าคนอยากรู้แล้วกดไลค์คนละ1ไลค์นะคะแล้วก็ไปดูกันเลย มาทุกคนอย่างแรกนะคะ จะให้ดูก่อนในส่วนของตัวละครนั่นเองนะ ตัวละครก็คือมาครบๆเลยอะทุกคน อันนี้คือ อาสตาปีศาจนะคะ ตอนแรกหน้ามันไม่ใช่แบบนี้นะทุกคน อัพไปอัพมามันหน้าแปลกขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จริงๆก็จะมีตัวละครเยอะมากๆแบบชาลอตอะไรอย่างเงี้ยยูโน่นะคะ ที่เป็นร่างแบบร่างพูดเนาะ อันนี้ก็เป็นเฟอร์เกอร์เลออนอะไรเงี้ยแจ็คเดอะริปเปอร์นะ ก็ตัวนี้นะคะ น่าจะชื่อว่านักหรือเปล่านะ เจ๊จำชื่อไม่ค่อยได้แล้วนะทุกคน เพราะว่ามันนานแล้วมันเก่าแล้วเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วยังมีตัวละครอีกเยอะมากๆที่เจยังไม่มีเนาะ แบบมีโนเอลร่างไอ้นี่ด้วยทุกคนนี่ร่างที่แบบใส่เกราะอ่ะ เอ้ย มาว่ะ ฟาน่าราชินีแม่มดก็เห็นคนเล่นเยอะ ราชินีแม่มด ชามี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นสายฮิวปะน่าจะใช่นะทุกคน อันนี้ก็ดี แต่ยังไม่มีเลยทุกคน วิลเลียมก็มา จูเลียตว่ะ อุ๊ย อันนี้ก็มา เขาชื่ออะไรนะ เจจำชื่อไม่ได้ คือเขาคือแบบ จำชื่อไม่ได้นะ เอ้ย เนี่ย เมเลโอ ตัวนี้ร่างนี้ที่คนเขาเล่นกันอะ แล้วก็มีแบบ อุ๊ย มาก็มีนะ ซึ่งตอนนี้เจก็เพิ่งเลเวล 18 นะทุกคน คือเกมมันเพิ่งเปิดนะ แล้วเจก็ยังไม่ได้ทำอะไรเยอะมากเนาะ มาปั้นตัวละครนี่แหละ ดูในส่วนของแบบการปั้นตัวละครต่างๆ เดี๋ยวเรานะคะ พามาดูในส่วนของนี่เลยนะ ด่านนะคะ ตะลุยด่านเนาะ ซึ่งเจอะปรับทำเลเวลไว้สูงไง คืออยากรู้ว่าเวลามันอัปเกรดขึ้นไปแล้วมันเป็นยังไง ก็เลยดันไว้ตัวเดียวนะ ที่เหลือก็คือแบบไม่ค่อยได้ดันนะ เพราะว่ายังไม่ได้เปิดกาชา ยังไม่ได้ตัวที่ตรงใจ แต่ว่าตัวนี้มันกดซื้อ pass แล้วมันได้มานะคะ ก็เลยแบบลองปั้นดู อ่ะ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะ เจจะ OP กว่าตัวอื่นนิดนึง เพราะว่ามันเลเวล 90 กว่า เห็นไหม ตีทีเดียวตาย <laughs> ตีทีเดียวตายเลยอ่ะ เดี๋ยวเจเปลี่ยนเป็นแอสตาร่างปกติละกัน ซึ่งรูปแบบการจัดทีมก็มีให้เลือกเยอะเลยนะทุกคน ซึ่งมันก็จะปลดล็อกเลเวล 20 30 40 อะไรเงี้ย แล้วก็มีในส่วนของ MP ด้วย ซึ่งจะปลดล็อกตอนเลเวล 40 เนาะ แล้วก็มีบอกด้วยว่าถ้าน้ำชนะไฟ ไฟชนะลม ลมชนะน้ำ แล้วก็แสงมืดเนี่ยชนะกันเองนั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเหมือนแบบ rune อะไรประมาณนั้นเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือปีศาจที่เราไปทำพันธสัญญาด้วยนั่นเองนะ ก็จะสามารถแบบว่า กดใช้นะคะ ในส่วนของ skill rune ได้เนาะ อันนี้เป็นสกาเดต อันนี้เป็นลูซิเฟอร์นะคะ ซึ่ง skill เนี่ยก็จะต่างกันนั่นเองนะ อ่ะ เจ๊ก็จะลองเล่นให้ดู บันทึกการจับรูปแบบแบบนี้ แล้วก็ ปะ น่าจะแพ้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่ได้อัพตัวไว้ 30 กับ 45 อุ้ย แรงจัด โอ้ย อันนี้ไม่ได้อัพ เนี่ยทุกคนซึ่งการต่อสู้มันก็จะเป็น turn-based แหละแต่ว่าเราจะไม่ได้มี skill ให้คลิกอะไรขนาดนั้นเนาะซึ่งการต่อสู้เขาจะสู้เองเป็นเหมือน idle อะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมีภาพ skill ulti เนี่ยให้ดูด้วยนะเวลาเขากดใช้ ulti ซึ่งตัวแอสตาร่างปีศาจของเจ ulti โคตรจะสวยนะทุกคน นี่อุ้ยมีมิโมซาด้วยวานิซ่า ดูดิภาพสวยนะทำดีอยู่ทำค่อนข้างดีเลยแต่ดูทรงแล้วเราน่าจะแพ้นะทุกคน นี่เห็นไหม skill rune นะเมื่อกี้ นี่อันนี้ก็แพ้ซึ่งมันแพ้อยู่แล้วแหละเพราะว่าจะยังไม่ได้ไปทำตัวนะและนอกจากนี้นะคะนอกจากโหมดเนื้อเรื่องหลักเนี่ยมันก็ยังมีในส่วนของโหมดท้าทายต่างๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นการลง dungeon รายวันนั่นเองนะก็จะมีพวก dungeon รายวันต่างๆวัดใต้น้ำอะไรเงี้ยอันนี้น่าจะเป็นตอนที่เขาลงไปข้างใต้อะที่เป็นโนเอลล่างเกาะแล้วก็จะมีพวกแบบป้อมปราการป่าของแม่มดอะไรเงี้ยก็คือปลดเป็นด่านๆไปเลยนั่นเองนะซึ่งจริงๆก็ยังปลดไม่หมดหรอกแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีของรางวัลเวลาเราผ่านชั้นเนาะเป็นเหมือนตะลุยด่านรายวันนั่นเองนะเดี๋ยวลองดู dungeon รายวันให้ดูอันนี้ก็จะมี dungeon ทอง dungeon EXP dungeon คู่หูเนาะ dungeon ตรานั่นเองนะเดี๋ยวลองเล่นให้ดู ก็คือเป็นเล่นเหมือนกันเลยแค่เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนด่านแล้วก็ได้รับของรางวัลที่ต่างกันออกไปเฉยๆ เนี่ยอันนี้เขาก็จะมีการแบบว่าเล่นเองต่อสู้เองเนาะซึ่งล่าสุดอะปัจจุบันจะยังไม่ปลด arena เลยทุกคนอีกนิดนึงจะปลดนี่อาสตาร่างปีศาจนะ โคตรจะสวย เรียบร้อยนะปัดเดียวจบแล้วก็นอกจากนี้ในส่วนของหนังสือเวทมนต์เนาะมันก็จะเป็นตัว rune นั่นแหละที่เจพูดให้ฟังเมื่อกี้ก็ตอนนี้ปัจจุบันคือมี3ตัวนั่นเองนะซึ่งเวลาเราปลดล็อกหรือว่าครอบครองตัวละครไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของอัปเกรดเนาะเราสามารถอัปเกรดตัวนี้ได้มีการแบบว่าถ้าอัปเกรดจนถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะปลดทักษะให้ด้วยนั่นเองนะมีค่าทำสัญญาต่างๆอะไรเงี้ย เพิ่มระดับการทำสัญญาเพื่อที่จะได้รับนะคะการโจมตีที่แรงขึ้นเนาะแล้วก็ผนึกวิญญาณจะต้องรอเลเวล10ก่อนนั่นเองนะถึงจะสามารถปลดได้เวลาการอัปเกรดนะคะก็จะใช้ในส่วนของหินตัวนี้2อันก็คือตัวที่เจไปฟาร์มให้ดูเมื่อกี้นั่นเองนะนี่ทุกคนเรามาดูกันที่จัดอันดับนะที่1เนี่ยน่าจะเป็นเวียดนามนะทุกคนเอ้ยที่1คือใครไม่เห็นเห็นที่2กดดูหน่อยละกันเนี่ยก็จะมีชามี่นะคะซึ่งเขาก็ดันขึ้นเป็นแบบดาวแดงแล้วเนาะมีโดโรธีนะคะแล้วก็มีกาดอนเนาะอันนี้จะอยากได้ยามินะทุกคนแล้วก็เป็นเมริโอเลโอนานั่นเองนะที่2ที่3ที่3นะคะก็มีเมเลโอเหมือนกันยามิเนาะอัสตาร่างปีศาจนะทุกคนโดโรธีชามี่เนี่ยน่าจะต้องจำเป็นต้องมีนะน่าจะเป็นตัว heal ที่แบบเก่งที่สุดนะปัจจุบันหรือเปล่าแต่โดโรธีก็ดูน่าสนใจเป็นสายหัวใจเหมือนกันโดโรธีราชินีแม่มดอะไรเงี้ยแล้วก็ยูโนะเนี่ยเป็น damage หลักที่เป็นเวทเนาะแล้วก็อัสตาเป็น damage หลักที่เป็นในส่วนของกายภาพนั่นเองนะแต่ว่าก่อนที่เรานะคะจะไปดูในส่วนของการสุ่มกาชานะตอนนี้มันมีกิจกรรมอยู่นะทุกคนซึ่งก็จะมีแบบกิจกรรมผู้เล่นใหม่นี่แหละก็คือเหมือนประมาณแบบเลือกตัว SSR อะไรเงี้ย อ่ะก็จะทำให้ผู้เล่นใหม่เล่นได้ง่ายขึ้นนะนี่ดูการเปิดกาชาเนี่ยอันนี้มันเป็นการันตีนะก็คือแบบมีการันตีแน่ๆ1ตัวอะไรประมาณนั้นในส่วนของแบบ1โลอะไรเงี้ยอ่ะลองกดดู ชึบ แต่จริงๆเราไม่ซีเรียสนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเปิดกาชากันต่ออยู่แล้วเขาให้มาตั้งประมาณ 20,000 หยวนนะเราก็จัดเต็มนะฮะเปิดเอาซื้อกาชาหมดเลย <laughs> มิโมซ่าแล้วกัน อ๋อแล้วที่เหลือเราก็รับได้ขอแค่จ่ายเงินนี้หรอ อ๋อ สองตัวก็ได้ ชึบเนี่ยก็ได้แอสตามา อ๋อก็จะเป็นโลนี้แล้วก็เป็นมิโมซ่าที่เรากดเลือกมานั่นเองโอ้ยแล้วเราก็เรียกได้อีกเหรออ๋อ ต้องรอครั้งอื่นวันอื่นวันนี้หมดแล้วนั่นเองนะแล้วก็ปัจจุบันนะตอนนี้มันยังมีในส่วนของแบบกิจกรรมอยู่นะทุกคนเป็นเหมือนกิจกรรมแบบช่วงนี้อ่ะเนี่ยเป็นในส่วนของตรงนี้ก็คือแค่มา login เนาะหรือว่าแบบทำภารกิจปาร์ตี้ต่างๆอะไรเงี้ยก็ได้รับของค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะอันนี้ได้รับชัมมี่เลยนะสามารถกดแลกเปลี่ยนเนี่ยจะทำ quest ไว้แล้วก็สามารถกดแลกชัมมี่ได้เลย50เศษนะฮะแค่นี้เราก็ได้ของแจกฟรีโคตรจะเยอะแล้วทุกคนเดี๋ยวดูในกระเป๋าดิ อ๋ออันนี้เป็นตั๋วเลือกนี่นะเราสามารถเลือกได้เลยนี่ อุ๊ยแจกโคตรจะเยอะเลยอันนี้เป็นชัมมี่กดชึบมาก่อน แล้วก็อันนี้เป็นสุ่ม อ๋อเดด็อกเตอร์อันเนี้ย แม่ชี อัสตาเราได้โคตรบ่อยอะมา คนนี้ชื่ออะไรลืมชาลอต เอ้ยได้โคตรเยอะแล้วก็เนี่ยอันนี้คือเจแบบกดแพ็คที่มันเด้งขึ้นมาเนาะอันนี้ก็คือใช้ คูปองที่ได้ตอนเปิดเกมอะแลกมาอันนี้จะเป็นชุดของแม่มดแล้วก็จริงๆมีชุดของโนเอลนั่นเองนะ แล้วก็เจจะพาไปดูในส่วนของแบบว่าการอัปเกรดเนาะเพิ่มจากในส่วนของพื้นส้มให้เป็นพื้นแดงนั่นเองนะเนี่ย จากพื้นส้มมาขึ้นดาวแดงอะไรเงี้ยก็วิธีทำง่ายมากเลยก็คือเหมือนแค่เราอะต้องเอาตัวละครที่เราอยากขึ้นใช่ไหมก็คือมีตัวละครตัวนั้นแล้วก็นอกจากนี้ก็คือใช้แบบไอเนี่ยเศษนะคะเศษอัศวินเนาะที่เป็นหมวกก็คือตัวเป็นดาวเท่ากันเงี้ยมันก็จะเอาขึ้นได้ แต่ยังไม่มีตัวที่ชอบเลยแฮะ อ๋อชามี่ไงทำชามี่ แต่ชามี่เรามีตัวเดียวเราต้องมีชามี่2ตัว เพราะว่าเมื่อกี้เรากดแรกมาได้แค่ตัวเดียวพาไปสุ่มกาชาดีกว่า กดสุ่มกาชาตอนนี้มีในส่วนของนี่เลยนะฮะเยมี่มาโฮนะคะเพิ่ม rate up นั่นเองนะก็จริงๆตัวนี้ก็อยากได้อยู่ แต่ตั๋วมันก็คือแบบ มันต้องกดในแพ็คจำกัดเวลาเจหาแพ็คไม่เจอนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเรียกอันนี้ให้ดูก่อนเนาะ มีค่อนข้างเยอะเลยนั่นเอง ดูแอนิเมชันการเปิด skill ก็คือจะเหมือนกันกับเมื่อกี้เลย เดี๋ยวดู rate ว่าเกมนี้เป็นไง rate ดีหรือ rate แย่เฮ้ย ก็ได้อยู่ SSR ออกเลย เดี๋ยวกดอีกทีดิ ว่ามันฟลุกหรือมันออกจริงๆ สีม่วงนี่คือได้ปะไม่ได้หรอ หมุนอีก10 ครั้ง กดข้ามเลย อ๋อก็ออกง่ายอยู่นะเฮ้ย2ตัวติดทุกคน rate โคตรจะดีไหนลองไม่กดข้าม ถ้าสีม่วงคือไม่ได้ใช่ไหมถ้าสีแดงคือได้หรือสีทองสีทองปะสีม่วง อันนี้ออกม่วงคือไม่ได้ปะเอ้าก็ได้อยู่ดี งงวะ สรุปต้องสียังไงวะ หนังสือ มาฟึบฟึบฟึบอ๋ออันนี้น่าจะหรือได้วะสีทองแล้วก็ม่วง ทองแล้วก็ม่วงคือได้เหรอหุ้ย โซล่าโซล่าเอาเรื่องจัด ตัวละครเยอะมากทุกคน คือแบบอยากใส่สัก10ตัว <laughs> อยากเอาไปจัดทีมสัก10ตัวนะ ได้น้องนี้มาด้วยน้องเกลน้องเกลมาทุกคนเดี๋ยวเจลองกดแบบข้ามแอนิเมชันไปเลย มันออกง่ายนะเนี่ย rate Gacha มันโคตรแบบ โคตรออกง่ายเลยแต่เจอยากได้ ชามี่ไม่มีสิทธิ์ออกหรอตู้นี้แบบดูก่อน เนี่ยมันมีชามี่อยู่นะในเนี้ยอยู่ทีมมือใหม่แนะนำมือใหม่2อันนี้ไม่ออก กระเป๋าของพ่อมดเต็มแล้วอะเอ้ยแม็กนาแม็กนัมแม็กนาเฮ้ยมาก็มา มาก็มา ตัวละครเยอะมากไม่มีไอเทมสุ่มให้เลือกเอ้าหมดแล้วเหรอ เฮ้ย โดโรธีเหรอเมื่อกี้เอ้ยเจ๋งแจ๋วเราจะได้ปั้นโดโรธีมาเล่นทุกคนโคตรเอาเรื่องนะ อ่ะนี่แหละฮะในส่วนของ Black Clover เนาะก็ gameplay ภาพรวมนะคะก็คือน่าสนใจมากแล้วก็เดี๋ยวเจจะไปเล่นให้มันปลด PVP ปลดอะไรก่อนเนาะ การปั้นตรงปั้นตัวก็คือได้ตัวที่อยากได้มาหมดแหละเดี๋ยวเอาไปอัพตัวต่อแต่คือมันต้องได้ซ้ำอย่างน้อย2ตัวจะขึ้นดาวแดงอ่ะ ยังไม่ได้ซ้ำเลยเดี๋ยวต้องแบบใช้เวลาปั้นตัวประมาณหนึ่งนั่นเองอะใครอยากเล่นเกมนี้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description ละกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ค่ะแล้วเจอกันใหม่เมื่อมา เจอไอ